วิธีการฉีดมันสำปะหลังให้ได้ผลนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สามารถนำ 4tree นะคะ ไปแช่ท่อนมันได้ด้วยนะคะ แช่เอาไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วมาปักได้เลย หลังจากนั้นนี่นะคะสำหรับมันสำปะหลังก็ฉีดได้ตั้งแต่อายุมันสำปะหลัง 20 วันขึ้นไปนะคะ ได้ตั้งแต่ระยะที่ 1 เลยเว้นช่วงประมาณ 15 วัน 30 วัน 45 วันนะคะ พอมันสำปะหลังนะคะ เข้าสู่ 2 เดือนนะคะ ให้เพิ่มปริมาณเป็น 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ฉีดช่วงเช้าจะดีที่สุดค่ะ และถ้าเกิดว่าอยากให้เพิ่มแป้งนะคะ ต้องแนะนำเป็นตัวอะมิโนแบล็กตัวนี้นะคะ ช่วยเพิ่มแป้งได้นะคะ ใช้ 1 ฝานะคะ ทางร้านจะแถมฝาไปแล้วนะคะ 50 ซีซีแบบนี้นะคะ ฉีดเพื่อบำรุงเพื่อเพิ่มแป้งแล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะคะ ใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ และอะมิโนแบล็กนะคะยังจะมีประโยชน์นะคะในการรักษาโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพืชพันธุ์ของท่านนะคะ เป็นเชื้อราแล้วก็ให้ใช้ 2 ฝานะคะ ต่อน้ำ 20 ลิตร 2 ฝาก็คือ 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนั่นเองค่ะทุกท่าน แนะนำให้ทุกท่านนะคะ ซื้อกับเพจนะคะที่มีบัตรตัวแทนบัตร C4 แบบนี้นะคะ เหมือนของตองแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ รับรองค่ะ ถ้าซื้อจากเพจนี้นะคะ ทุกท่านได้ของแท้แน่นอนค่ะ นี่นะคะเป็นสมาชิกนะคะของทางบริษัทนะคะ ตัวแทนรายใหญ่ติดบริษัทเลย ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะ ซื้อกับทางเพจ รับรองได้ของแท้แน่นอนค่ะ